ป่ะล่ะ
ก็พอจำคุณพ่อมาด้วย
เหรอ
อ่าฮะ
ทดสอบเลยพ่อ
เริ่มจากแหมมันต้องมีพื้นช็อตเป็นไม่ช็อตอ่ะ
สะดุ้งเหรอ
สะดุ้งอ่ะลองดิ ดูจังหวะดูจังหวะเอากลองมาดิ เห็นไหมแบบนี้ ดูนะดูนะ เห็นไหมเอาลองสิ
โหหนักเลยเนี่ย
ได้ไหม
อย่าทำหน้าดิ
อย่าทำหน้า
เฉยๆทำเฉยๆ
เอาแต่ตัว
ดูเอาแต่ตัวดูนะ มา เห็นไหมลองสิ ทีละคนดิ เอาทีละคนดิ อันนี้มุกบางระจัน อันนี้มุกบางระจัน ยังไม่ถึงขั้นนั้น
อ๋อยัง
ไม่ถึงขั้นนั้น มุกบางระจัน
เอาไม่มุกบางระจันด้วย
อ่ะทีนี้มันจะเป็นแบบมุกความไว
ครับ
ช้าๆเลยมานี่ความไวเริ่มเลยนะ
ได้
เล่นที่ไหนไม่ฮาใช่ไหมเนี่ยถึงมาหา
ไม่ฮา
ถึงมาหาเนี่ยเล่นที่ไหนไม่ฮาเลยใช่ไหมเนี่ยต้องเร็วเลยนะ หัว ไหล่พุง หัว ไหล่พุง หัว หัว
เอาผมว่าเอามุกบางระจันดีกว่า ผมซื้อมุกบางระจันดีกว่า
เล่นมันฮาตรงนี้แหละดูนี่มานี่มานี่ อาจารย์เล่นให้ดูดิมานี่นี่ดูนี่ดูเขาเล่นให้ดูนะดูนะ หัว ไหล่ พุง หัว เท่านี้พอ เท่านี้พอ พอนี่เล่นเป็นเร็วเนี่ย
เป็นเขาเป็นเร็วค่ะพ่อ
อ๋อเป็นเร็ว
โอ้พ่อโดนตบหัวทีเดียวไปเลยอ่ะ
ที่ได้แล้วเท่าไหร่เนี่ยไอ้มุกเนี้ยมุกความไวเนี่ย
มุกความไวนี่ก็ คอร์สละ 3,000
โอ้3,000ก็ไม่แพงเท่าไหร่
3,000อันนี้เป็นแค่ basic พื้นฐานนะ
ใช่ค่ะ
รุ่นพี่เนี่ยเขาเก่งกว่าพวกเองอีกถ้าเองมาเรียนเดี๋ยวเองดูรุ่นพี่เขาก่อน
ยังมีคนเรียนอีกเนี่ย